ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย นี่บัวหลวงมาแล้ว มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่านำสิ่งดีๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ ว่านกุมารทองเด้อพี่น้องเด้อ ว่านกุมารทองนี้ มีประโยชน์หยัง สรรพคุณหยังพี่น้อง ว่านกุมารทองนี่เป็นว่านมงคลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่านมงคลช่วยเสริมสร้าง ให้ บ้านเฮือนเฮา อยู่ดีมีสุข เพิ่นช่วยคุ้มครอง ภัยอันตรายต่างๆนานาบ่ให้เข้ามาใกล้เฮือนใกล้ซานเฮาพี่น้อง เพิ่นสิหาแต่สิ่งดีๆเข้าเฮือนเข้าซานเพิ่นสิปัดป้องสิ่งชั่วร้ายบ่ให้เข้าใกล้เฮือนใกล้ซาน ยังเป็นว่านมงคลอีกพี่น้อง ยังเป็นว่านคงกระพันชาตรีของคนโบราณของความเชื่อของคนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวของเพิ่นมาซัก ยันหรือซักตามเนื้อตามตัวสิเฮ็ดให้อยู่ยงคงกระพันหรือท่านสิเอามากิน เฮ็ดให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีกินแล้วฟันแทงบ่เข้า แต่นี่ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องนะมันไผบ่เชื่อก็ขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้แต่เพียงเป็นความเชื่อพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เพื่อ ปัดป้องสิ่งชั่วร้ายบ่ให้เข้าใกล้เฮือนใกล้ซาน ปลูกแล้วสินำโชคนำลาภ ให้มีโชคมีลาภ ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เฮือนหูซานเฮานะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะซอยเสริมสร้างให้ทำมาค้าขายดีพี่น้อง เพราะอย่างเพิ่นเป็นว่านกุมารทองเพิ่นสิมาซอยเอื้อนถูเอื้อนคนมาซื้อของทำมาค้าขายดี ปัดป้องสิ่งชั่วร้าย คือจังผมบอกหั่นแหละพี่น้องคือจังอยู่ยงคงกระพันชาตรีคือความเชื่อของคนโบราณ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาไผมีไผเห็น แล้วก็หามาปลูกไว้นะพี่น้องเด้อเผื่อท่านสิได้ มีโชคมีลาภบ้านเฮือนท่านสิได้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง